สวัสดีครับ คลิปนี้จะมาบอกวิธีการสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ นะครับโดยวิธีการง่ายๆ หลายๆท่านนะครับที่ใช้ในเรื่องของแอปพลิเคชันของ CapCut นะครับแล้วก็เอามาตัดต่อรูปภาพคลิปต่างๆนะครับในส่วนของ CapCut นะครับก็จะมีการที่จะสามารถให้เราสร้างรูปภาพด้วย เอ ไอ ได้นะครับตรงนี้ก็จะทำให้เราเพิ่มในเรื่องของโบนัสได้เช่นเดียวกันเพราะมันจะทำให้รูปภาพของเราน่าสนใจนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันเลยนะครับว่าทำกันอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เข้ามาที่แอป CapCut กดเข้าไปครับ เพิ่มเข้าไปตรงที่คำว่าโปรเจกต์ใหม่กดเข้าไปครับ หลังจากนั้นนะครับเลือกรูปภาพที่เราต้องการ เลือกมาหนึ่งรูปภาพ ขวามือ มุมด้านล่างนะครับกดคำว่าเพิ่ม นี่คือรูปภาพที่เราเพิ่มเข้ามา หลังจากนั้นนะครับ ให้ดูข้างล่างนะครับเครื่องมือด้านล่างจะมีคำว่า Effect กดคำว่า Effect ครับ กดคำว่า Effect รูปภาพครับ ตรงนี้ก็จะมี เครื่องมือให้เราได้เลือกนะครับรูปภาพต่างๆคำว่าฟรีเราสามารถที่จะใช้ฟรีได้ด้วยแต่ว่าก็จำกัดจำนวนครั้ง เดี๋ยวเราเลื่อนหานะครับ ตัวที่ไม่มีคำว่าฟรีนะครับจะเป็นรูปภาพเปล่าๆแบบนี้นะครับ เราอยากได้ตัวไหนเราเลือกเอานะครับผมเลือกตัวนี้ครับชุดดอกไม้ กดเข้าไปครับ กำลังประมวลผล คือตัวที่เป็น โปรนะครับตัวนั้นก็จะเสียเงินไม่ต้องไปกดเข้าไป เราหารูปภาพที่มันเป็นของฟรีนะครับ อันนี้ก็คือจะได้เรียบร้อยแล้วนะครับเห็นเครื่องมือมุมไหมครับ ซ้ายมือของรูปภาพของเรานะครับ กดเข้าไปครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวขยาย หลังจากนั้นนะครับให้เราใช้ วิธีการแคปหน้าจอโทรศัพท์ของเรานะครับบางท่านอาจจะใช้นิ้วลูบหรือบางท่านก็จะแคปหน้าจอตรงด้านข้างของโทรศัพท์ครับ พอแคปได้เรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นรูปภาพก็จะถูกบันทึก ตัวนี้ก็คือส่งออกไปได้เลยนะครับ แต่มันจะเป็นวิดีโอนะครับกดคำว่าเสร็จสิ้น เข้ามาดูตรงคลังรูปภาพของเรา รูปภาพนะครับหลังจากนั้นนะครับรูปภาพที่เราแคปไว้ตรงนี้นะครับ มาตรงคำว่าแก้ไข แล้วก็ครอปนะครับเพื่อที่จะตัดรูปภาพออกมา ครอปมาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็กดเครื่องหมายถูกด้านล่างครับ กดคำว่าบันทึกครับ แทนที่ไฟล์หรือสำเนาก็ได้ครับแล้วแต่เรา เรียบร้อยครับเราก็จะได้รูปภาพนะครับที่เราต้องการ หลังจากนั้นนะครับเราก็ไปที่ Facebook แล้วก็โพสต์รูปภาพตัวนี้ได้เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นวิธีการง่ายๆที่จะเจนรูปภาพของเรานะครับให้ เอ ไอ สร้างรูปภาพให้เราได้นะครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนง่ายๆนะครับที่ทุกท่านสามารถทำได้ท่านจะต้องไปโหลดแอป CapCut มาเสียก่อนนะครับเพราะว่าตัวนี้นะครับมันสามารถที่จะตัดต่อคลิปได้ง่ายคิดว่าง่ายที่สุดแล้วนะครับและก็มีลูกเล่นอย่างมากมายนะครับเดี๋ยวผมจะทยอยนะครับทำนะครับคลิปเกี่ยวกับวิธีการตัดต่อและก็ใช้ CapCut ลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเพราะว่าก็มีหลายๆช่องหลายๆกูรูนะครับออกมาทำกันว่าวิธีการตัดต่อทำอย่างไรนะครับส่วนนี้ครับก็อยากจะให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับได้ มาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับจากช่องอื่นๆได้นะครับด้วยวิธีการง่ายๆที่ผมจะนำเสนอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณครับ